สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มให้ลุงเลือกแบงก์ หนึ่งพัน กับแบงก์ ยี่สิบ พอเห็นใบที่ลุงหยิบนับถือหัวใจจริงๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากหลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้าขายปลาได้ยื่นแบงค์พันตั้งใจจะแบ่งให้คุณลุงซึ่งเป็นคนเร่ร่อนแต่คุณลุงปฏิเสธขอรับไว้แค่แบงค์ยี่สิบพอยื่นแบงค์พันให้บอกยังไงพูดยังไงลุงก็ไม่รับแล้วก็เดินจากไปเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากทั้งชื่นชมในความมีน้ำใจของพ่อค้าและคุณลุงโดยหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิคุณลุงแกคิดว่าเอาไปซื้อแค่พอกินแกไม่โลภมากขอให้คุณลุงเจอแต่สิ่งดีๆนะครับและคนที่ยื่นมือช่วยเจ้าของคลิปด้วยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายิ้มตามเลยค่ะคนไม่โลภกับคนใจดีแบบพี่คงมีอยู่จริงขอให้เฮงๆรวยๆกว่าเดิมนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic ขอบคุณค่ะ